5 สุดยอดหนังผีของไทยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง อันดับที่ 5 My House บ้านขังวิญญาณ ครอบครัวหลังหนึ่งได้ซื้อบ้านโดยไม่ได้ตรวจสอบประวัติว่าบ้านหลังที่ซื้อมีประวัติอะไรบ้าง เมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมากมายกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวที่มักจะเดินละเมอไปเล่นในห้องน้ำ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินขึ้นลงบันไดบ้านในยามค่ำคืน เงาดำของชายชราร่างสูงใหญ่เดินไปมาในบ้าน เสียงเด็กวิ่งเล่นในบ้าน เสียงหัวเราะยามค่ำคืนของหญิงสาวปริศนา เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ดวงวิญญาณในบ้านก็ได้ยินเสียงตะโกนดังออกมาว่า กูไม่เอา การตกงานพร้อมกันของสามีและภรรยาไปจนถึงการเสียชีวิตแบบปริศนาภายในบ้านของคุณยาย เมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆมากขึ้น จึงได้ลองสอบประวัติของบ้านทำให้รู้ว่าบ้านหลังนี้เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนหน้า มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น สามีเป็นคนฆ่าภรรยาและลูกสาว ด้วยเหตุหึงหวงและโกรธแค้นที่ภรรยาคบชู้ โดยเริ่มมาจากลูกชายก่อน ด้วยการกดน้ำในอ่างอาบน้ำและภรรยากลับมาก็พบก็จัดการฆ่าปาดคอภรรยา เจาะลูกตาสองข้างก่อนจะฆ่าตัวตายตาม หลังจากนั้นไม่ว่าจะมีครอบครัวไหนมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อ ก็ล้วนแล้วแต่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆ ฆ่ากันตายในบ้านหลังนี้ทั้งสิ้น ด้วยความกลัวเจ้าของบ้านจึงได้ไปหาพระและหมอผีมาทำพิธีช่วยเหลือ แต่ทุกคนที่เข้ามาดูก็พร้อมใจกันปฏิเสธพร้อมว่าเฮี้ยนเกินไป ให้ย้ายออกไป วิญญาณทุกตนที่สิงสถิตอยู่ที่นี่ไม่ต้องการบุญ สิ่งที่ต้องการคือบ้านเท่านั้น นอกจากนั้นหมอผีหรืออาจารย์ทุกคนที่เข้ามาดูในบ้านก็ต้องพบกับเรื่องประหลาด พากันป่วยหนักโดยไม่มีสาเหตุ สุดท้ายครอบครัวนี้ทนความเฮี้ยนและเหตุการณ์ประหลาดต่อไปไม่ไหวจึงได้ย้ายออกมาและประกาศขายบ้าน แต่ด้วยประวัติของบ้านที่น่ากลัวทำให้จนถึงปัจจุบันบ้านหลังนั้นก็ยังเป็นคงบ้านร้าง และไม่มีใครกล้ามาซื้ออีกเลย อันดับที่ 4 ตายโหง ณ คุกกองปราบในปีพ.ศ. 2552 ในค่ำคืนหนึ่งเวลาประมาณตี 3 จู่ๆนายสมบูรณ์ นามสกุลทองคำ ผู้ต้องหาคดีกรรโชก ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในห้องขัง ก็ร้องโวยวายขึ้นมาว่า ผีผู้ชายชุดแดงหลอก โดยมีผู้ชายชุดแดงมาชวนไปอยู่ด้วย ใช้ให้ผูกคอตายกับซี่กรงห้องขัง เมื่อตนไม่ยอมก็พยายามเข้าสิงเพื่อให้ผูกคอตาย โชคดีที่พอยังมีสติอยู่บ้าง จึงได้ร้องให้คนช่วย ซึ่งห้องขังดังกล่าวแต่เดิมนั้น เคยมีผู้ต้องหาผูกคอตายมาแล้ว3 ราย รายแรกนั้นเป็นชายวัยรุ่น ซึ่งถูกจับกุมในคดีพรากผู้เยาว์และข่มขืนกระทำชำเราแฟนสาว แต่สิบเวรห้องขังนั้นช่วยไว้ได้ทัน รายที่2คือนายฉลาดเสนารัตน์วัย 40 ปี อาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ผู้ต้องหาข่มขืนหลานสาววัย 11 ปีจนตั้งครรภ์ ได้ใช้เสื้อสีแดงผูกคอตายกับลูกกรงหน้าต่างห้องขัง เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2550 ตำนานเล่าขานเรื่องผีเสื้อแดง เนื่องจากผู้ต้องหารายนี้สวมใส่เสื้อสีแดงในวันเกิดเหตุ รายที่ 3 คือ นายศักดิ์ชัย อุตตระ อายุ 50 ปี อาจารย์ประจำโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้ตกเป็นผู้ต้องหากระทำชำเราลูกศิษย์วัย 13 ปี ใช้กางเกงขายาวผูกคอตายกับลูกกรงเหล็ก แต่เจ้าหน้าที่สิบเวรห้องขังเข้าช่วยเหลือได้ทัน แต่หลังจากประกันตัวสู้คดีนายศักดิ์ชัยเดินทางกลับอาศัยที่บ้านเกิด ก็ได้ผูกคอตายอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก หลังจากนั้นมาอาถรรพ์ความลี้ลับวิญญาณผีเสื้อแดงได้สร้างความสะพรึงกลัวให้กับผู้ต้องขังรายอื่นๆ ที่ถูกควบคุมและนำมาขังไว้ที่ห้องแห่งนี้ แต่ละรายที่ถูกหลอกหลอนจะบอกตรงกันว่าถูกผีเสื้อแดงมากระซิบข้างหูในขณะนอนหลับว่าให้ไปผูกคอตายเพื่อจะหาตัวตายตัวแทนนั่นเอง อันดับที่ 3 มหาลัยสยองขวัญตอนศาลในห้องน้ำหญิง จากเรื่องเล่าถึงอดีตอันยาวนานที่เคยเกิดขึ้นณห้องน้ำชั้น 5 ตึก A คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ว่ากันว่ามีชายหนุ่มคณะวิศวะและหญิงสาวคณะสถาปัตย์คู่หนึ่ง ได้ตกลงคบหาเป็นแฟนกันทั้งสองฝ่าย รักกันมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปฝ่ายชายได้ขอเลิก ทำให้ฝ่ายหญิงเสียใจมาก พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะขอคืนดี แต่ฝ่ายชายก็ปฏิเสธ สุดท้ายฝ่ายหญิงคิดสั้น ตัดสินใจผูกคอตายในห้องน้ำหญิงของตึกนี้ ตั้งแต่นั้นมาที่ตึกนี้ก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะที่ชั้น 5 มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาคนเดิน แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็ไม่พบอะไร บ้างก็เล่าว่าหากใครเดินเข้าไปห้องน้ำตอนดึกๆ จะได้ยินเสียงเหมือนมีคนเข้าห้องน้ำห้องข้างๆ หรือหากส่องกระจกก็จะเห็นผีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลัง สร้างความหวาดผวาให้กับบรรดานักศึกษาที่ต้องทำงานในตึกนี้เป็นอันมาก ทางคณะจึงได้มีการตั้งศาลเพียงตาขึ้นในห้องน้ำเพื่อให้ดวงวิญญาณได้มีที่อยู่ อันดับที่ 2 ตีสามคืนสาม ตอนคอนแวนต์ เรื่องราวสยองขวัญเริ่มต้นขึ้นโดยณโบสถ์ที่ปิดตายข้างโรงเรียนคอนแวนต์ เล่ากันว่ามีแม่ชีคนหนึ่งบวชอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ มีความสามารถในการเล่นเปียโนเป็นเลิศ ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ชีจะเคร่งครัดในศาสนาเป็นอย่างมาก ถึงขั้นยอมอุทิศตัวอยู่แต่ในโบสถ์ สละเรื่องทางโลก สวดมนต์ภาวนาพีกายอย่างไม่หยุดหย่อน แต่แล้ววันหนึ่งแม่ชีก็เกิดพบรักกับชายหนุ่มคนหนึ่งขึ้นมา เธอรู้สึกผิดต่อพระเจ้าเป็นอย่างมาก เธอจึงบรรเลงเปียโนเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อส่งความรักออกไปให้แก่ชายคนรัก ก่อนที่จะตัดสินใจยิงระเบิดหัวตัวเอง เพื่อยุติความผิดบาปอยู่ในใจ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าต่ออีกว่า หากใครมีปัญหาความรัก อยากจะสมหวังในรัก ให้ไปขอพรณเปียโนแห่งนี้ โดยวิธีการขอพร ต้องไปคนเดียวแล้วกรีดเลือดจากฝ่ามือพร้อมวางกุหลาบสีแดงไว้ที่เปียโนและเมื่อสมหวังในความรักแล้วต้องกลับไปแก้บนที่โบสถ์แห่งนี้อีกครั้งโดยต้องไปตอนตี 3คนเดียวพร้อมทั้งเล่นเปียโนหลังนี้หนึ่งเพลงเพลงอะไรก็ได้ระหว่างที่เล่นหากเจออะไรหรือเห็นอะไรห้ามหยุดเล่นเป็นอันขาดเล่ากันว่าบางครั้งแม่ชีจะมายืนฟังอยู่ข้างหลังหรือหากใครโชคดีอาจจะปรากฏตัวให้เห็นเลยก็ได้ อันดับที่ 1 ผีช่องแอร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2534 มีนักดนตรี 6 คนได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งกลางใจเมืองหาดใหญ่และเมื่อทุกคนเก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วก็พากันมานั่งเล่นไพ่ และได้มีเพื่อนคนแรกสังเกตเห็นผ้าสีขาวที่ห้อยลงมาจากช่องแอร์ด้วยความอยากรู้จึงทำการเปิดตะแกรงเพื่อดูว่าคืออะไรและเมื่อเห็นแล้วนั้นก็ไม่พูดไม่จาแต่กลัวเดินออกจากห้องไปซึ่งทำให้เพื่อนๆทุกคนงงเป็นอย่างมากแต่ก็ยังนั่งเล่นไพ่ต่อไปและคนที่2 3 4ก็พากันไปดูและก็เดินออกจากห้องไปเช่นกันจนเหลือ2คนสุดท้ายจึงตัดสินใจดูบ้างแต่เมื่อได้เห็นความจริงก็ต้องวิ่งหนีออกจากห้องเพราะผ้าที่เห็นนั่นก็คือศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกตัดออกแล้วเอาไปซ่อนไว้ในห้องแอร์นั่นเองทั้ง6คนจึงตัดสินใจไปคุยกับแม่บ้านซึ่งแม่บ้านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่นานมานี้ได้มีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ห้องนั้นปกติห้องนั้นจะไม่เปิดให้แขกเข้าอยู่แต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมจึงเปิดให้นักดนตรีกลุ่มนี้ซึ่งหลังจากที่พวกเขาเจอศพก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมากมายทั้ง6คนพากันตายอย่างหาสาเหตุไม่ได้จนทำให้เหลือ2คนสุดท้ายก็พากันทำบุญมากขึ้นจึงทำให้รอดเพียง2คนซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่น่ากลัวอย่างมากแนะนำว่าอย่าดูคนเดียว